สวัสดีค่ะ วันที่ สิบหก เมษายน สงกรานต์ย้อนหลังกันดีกว่า แล้วนี่อะไรเนี่ย ใบไม้แห้งแกรกไปหมดนะคะ เพราะว่า อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวก็ฟันเจาะอีกอะ
ต้องคลีปะอุคลีปะอุ ได้เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เปล่า
เดี๋ยวฟันเจาะหินน่ะ ยังเป็น อ่า ช่วงฤดูใบไม้ผลิ แต่ว่ายังไม่ผลิสักทีกำลังผลิแล้วเนี่ย ดอกไม้เริ่มออกแล้ว พวกดอกไม้ใบหญ้า
อืม
เร็วๆนี้ก็น่าจะ งอกอย่างเร็ว อ้าว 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 อะไร คนนี้อะไร คนนี้จะขึ้นไปเหรอ ขึ้นไปนั่งกับพี่วินเหรอ จะขึ้นไปนั่งกับพี่วินเหรอ
แล้วก็ลงมา
นั่งแล้วลงไม่ได้นะคะ
ตรงนี้
อ่ะ นั่ง เซตเนีย
แล้วก็ลงมาอย่างนี้
อ่ะ อือหือ ห้าวจริงๆเด็กคนนี้ ปีนขึ้นไปเลย ปีนขึ้นไปเลย ไม่ลง ไม่ลง ลงไม่เป็นแล้ว <laughs> ลงไม่ได้แล้วค่ะ อ่ะ
นะ
ขนกระบะทรายมาเล่นกัน เล่นไปแล้วพักหนึ่งค่ะ อืม ตอนนี้เล่นปีนเขากันอยู่ อ่า มันเป็น เอ่อ หนามหนามน่ะ เดี๋ยวโดน เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่เล่นน่ะลูก มันมีต้นไม้ที่เป็นหนามหนามด้วย เดี๋ยวเจ็บมือ
เจ็บมือ
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ไม่เล่นละ ไม่เล่นละ ออกมา
ดู
ตรงไหนอะ โดน โดนแทงแล้วมั้งเนี่ย หืม ไม่เล่นแล้ว มัน หม่าม้าลืมไป มันมีต้นไม้ที่เป็นหนามหนามด้วย ออกมา ออกมา ไม่เล่น
ไม่เชื่อ
อ่า ไม่เอา ไม่เอา ไม่เล่นละ ไม่เล่นละ เจ็บ เล่นซาโลด้ามาเล่นทรัคตู้นี่มาเร็ว อืม
ฮันจะเอาชิคกี้ปู
อ่ะ ก็บอกป๊าป๊าสิไม่มาสักทีอ่ะ
ฮันจะเอานี้
ก็เดี๋ยวให้ป๊าป๊าทำ เมื่อวานนี้เด็ดดอกไม้กันเนี่ย เดี๋ยวดอกไม้ของมาม่าหายหมดเลย น้องไอด้าทำอะไรคะ เห็นแดดอย่างนี้นะคะ แต่ก็เย็นอยู่ ถ้าใส่เสื้อนั่งตากแดดก็จะมีความรู้สึกดีอีกแบบ
เจ็บปีปี ปีปี
จ๋า
ปีปีปี
ลงยัง ลงยัง
เนี่ย
ลงยัง มันไม่ได้ มันต้องใช้สเตียนก่อน
อย่างนี้ แล้วก็เอด้าเอาสีชะ
ไม่ได้ขาไม่ถึง เอด้าขาสั้น เอด้ายังขี่ไม่ได้ เพราะว่าขาเอด้ายังสั้นอยู่ค่ะ
เอด้าต้องอยู่โกครึ่ง
อ่ะ ลงยาง เนี่ยอะไรเนี่ย ทั้งจักรยานทั้งอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมด จะลงยังคะ
มาช่วย
อ่ะ มามาช่วยมา
อืม
อ่ะยืน
อืม อืม
ไอเอาขาลงมาสิเอาค่อยๆเดินเอาค่อยๆเดินลงมา
อืม
อ่าเก่งมาก
อื ม
กริ๊งเฮ้ยกริ๊งกริ๊ง
เอ้าไม่ได้
กริ๊งนะกริ๊งนะ
เดียว
ได้แล้วนั่นไง โหแดดแรง
เดียว
สิบเอ็ดโมงกว่าสิบเอ็ดโมงเช้าเดี๋ยวบ่ายๆก็จะนิ่งกว่านี้มันมีลมมันก็เย็นอ่ะ อ๋อ ดอกไม้แย่งกันออกตุ่มแล้วนะ แล้วทำไรนั่งเล่นข้างในป่ะนี่ แดดเล่นเริ่มเข้ามาข้างในละซูเล่นเริ่มเข้ามาข้างในละ เล่นแทรกตู้ข้างในป่ะ
เอ้า ทำไมไม่มีจิงกะลิง
ชิงกะลิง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 ชิงกะลิง อ่ะเล่นซานไปเล่นซานไป
จิงกะลิงจิงกะลิง
อ่ะเล่นไปไหนทำอะไร
ฉันจะชิคเก้น
จะไปคิสซ่าเหรอ
ชิคเก้น
อ่ะแล้วป๊าป๊าหายไปไหนอ่ะฮะหนีไปเล่นเกมตลอดเวลา
ป๊าป๊า เอ้า บ้านอยู่ไหน อยู่นั่นป๊าป๊าฉันจะเอาชิคเก้น แล้วก็เตียง ยกหนักอันนี้
เอด้าเอาใส่ข้างในอ่าใส่ที่หิง ไม่เอาเดี๋ยวทับมือหนัก เดี๋ยวทับมือ หิวข้าวเปล่าเดี๋ยวเอามักก้าให้เอามักก้าไหม
ประมาณค่ะ
ใครกินมักก้าเดี๋ยวมาเอามักก้าให้
อื
เอาเปล่า
ม
หืมพาวินเริ่มหิวแล้วเมื่อเช้า
ฉัน จะกินมักเกอร์แล้วก็
หรือหรือจะกินข้าวกับเอกเอาอะไรหรือข้าวกับโซป้า
แล้วก็มี
อะไรนะ
ฉันจะกิน ฉันจะกินเล็กกับเนื้อ
โอเคได้โอเคเดี๋ยวไปทำมักก้าให้เอาเบรใส่ มิลค์
ทำไม
มิลค์อุสโอเค ได้โอเคเดี๋ยวมาม่าไปทำให้เอด้ากินด้วยเปล่า
ทำไม ทำไมย่าหม่าม่าด้วย
อืมก็มันเข้ามาข้างในเนี่ยเห็นไหมมันโตเข้ามาข้างในได้
แล้วก็เอจ้าแล้วก็เอจ้า แล้วก็เอจ้า แล้วก็เอจ้าด้วยพาวินด้วยป๊าป๊าด้วย
อืม อืมอืม เนี่ยขี้มูกไหลแล้วเย็นป่ะเนี่ยฮะ เย็นป่ะเนี่ยโอเค ต้องกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปเอามักก้าให้เอาแซนด์วิชให้โอเค bye bye สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
เอด้าสวัสดีค่ะไง เอด้าไม่เอามาข้างนอกสิสวัสดีค่ะไง
ดีเลย ครับ
สวัสดีค่ะสวยๆโอเคเก่งมากบ๊ายบาย
ค่ะ